สวัสดีค่ะ วันนี้เวทีชวนคิดชวนคุยจะมานำเสนอในเรื่องของพิมพ์เขียว แนวทางการปฏิรูปการเกษตร ที่ดิฉันในนามของสถาบันวิชาการด้านสหกรณ์ได้นำเสนอต่อ อนุกรรมการพัฒนาการเกษตรของสปช.เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะว่าผลงานวิจัยชุดความรู้และนวัตกรรมที่เป็นผลงานของสถาบันวิชาการด้านสหกรณ์และภาคีที่เราทำกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยได้นำไปสู่ นโยบายนะคะ ในขั้นตอนแรกหลังจากที่เราได้รับคำเชิญเนี่ยดิฉันและทีมงานก็ได้มาร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ ซึ่งชี้ให้เห็นช่องว่าง นะคะซึ่งเรานำเสนอต่อสปช.ว่า ปัญหาในภาคการเกษตรไทยที่ต้องนำไปสู่การ สร้างกระบวนทัศน์ใหม่ในการปฏิรูปการเกษตรเนี่ย ทุกภาคส่วนต้องยอมรับนะคะว่าในระดับของเกษตรกรเนี่ย เกษตรกรเนี่ยยัง ขาดอำนาจการต่อรอง ขาดโอกาสการเข้าถึงแหล่งปัจจัยและการตลาดที่เป็นธรรมและเท่าเทียม ส่วนในภาคส่วนราชการก็ยังมีช่องว่างในการทำงานร่วมกัน นะคะแล้วก็ผลงานส่วนใหญ่เนี่ยตัวชี้วัดยังอยู่ที่ระดับหน่วยงาน ไม่ได้มีตัวชี้วัดไปสู่ระดับการปฏิรูป ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวผู้ปฏิบัติทั้งฝ่ายระดับต้นน้ำคือเกษตรกรระดับผู้ประกอบธุรกิจการเกษตรจนถึงการกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภค ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราวิเคราะห์ให้เห็นข้อจำกัดและช่องว่างเราจึงมาถึงขั้นตอนการกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ ในคราวนี้นะคะพิมพ์เขียวการกำหนดยุทธศาสตร์การปฏิรูปการเกษตรไทยเราวางยุทธศาสตร์ไว้ห้าเสาหลักยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์แรกเนี่ยเรามองถึงเรื่องของการสร้างระบบ ส่งเสริมสมรรถนะเกษตรและผู้เกี่ยวข้อง ในรายละเอียดของยุทธศาสตร์นี้นะคะเราพูดถึงว่าเราคงจะต้องกำหนดสมรรถนะที่พึงประสงค์ขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นเราคงจะไป วางสาระการเรียนรู้สำหรับการ ยกระดับการพัฒนาเกษตรกรไปสู่สมรรถนะที่พึงประสงค์ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียนให้ทราบว่าสถาบันและภาคีเนี่ยเราได้เตรียม นวัตกรรมในเรื่องของระบบการส่งเสริมเกษตรกรแนวใหม่ตามพิมพ์เขียวอย่างนี้แล้วนะคะ ในยุทธศาสตร์ที่สองเนี่ยเราพูดถึงว่าเราคงจะต้องวางกระบวนทัศน์ใหม่ ในเรื่องของการปฏิรูปการเกษตรเป็นเชิงระบบอย่างมีแบบแผน เราได้เสนอนวัตกรรม ตัวแบบระบบธุรกิจการเกษตรที่เราได้เอาเรื่องการจัดการโซ่อุปทานใส่เข้าไปในเรื่องของการวางระบบ เป้าหมายที่สำคัญก็คือ เอ่อ ถ้าแม้นว่าการปฏิรูปการเกษตรสำเร็จเนี่ยเราคงจะมีระบบธุรกิจการเกษตรแนวใหม่ จำแนกตามผลิตภัณฑ์ หรือรายปศุสัตว์เช่น ระบบการจัดการโซ่อุปทานยางพารา ระบบธุรกิจข้าวอินทรีย์ ระบบธุรกิจผักอินทรีย์อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ เรามีนวัตกรรมที่เป็น success story ที่จะเป็นตัวแบบสำหรับให้ผู้สนใจไปเรียนรู้แล้วก็นำไปสร้างสรรค์ในชุมชนในขบวนการสหกรณ์หรือใน กลุ่มผู้ที่สนใจ สำหรับยุทธศาสตร์ที่สามเนี่ยเพื่อที่จะ สนับสนุนให้พิมพ์เขียวของเรานำเอานวัตกรรมตัวแบบ ระบบธุรกิจการเกษตรแนวใหม่ ใช้ได้สำเร็จเนี่ย ต้องยอมรับว่ายุทธศาสตร์การวางกรอบโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนจำเป็นต้องมีค่ะตรงนี้แหละเป็นภารกิจที่หน่วยงานรัฐและนโยบายรัฐต้องต้องช่วยสนับสนุนเช่นการปรับกฎหมายธุรกิจที่จะให้ความเป็นธรรมการปรับปฏิรูปกฎหมายสหกรณ์แนวใหม่ นะคะ การ วาง ระบบน้ำชลประทานด้านการเกษตร ที่สามารถเข้าถึงเกษตรกรอย่างเป็นธรรมและเท่าเทียม นะคะการ วางกรอบในเรื่องของกองทุนปฏิรูปการเกษตร ที่ภาคีทุกภาคส่วนถ้าจะสนับสนุนอะไรเนี่ยคงจะต้องผ่านระบบการสนับสนุนจากกองทุนตรงนี้แล้วต้องมีกองทุนเดียวนะคะจะได้เป็นธรรมและเท่าเทียมแล้วก็เป็นไปตามพิมพ์เขียวนะคะเราพูดถึงเรื่องของระบบการพัฒนาระบบสารสนเทศสนับสนุนการตัดสินใจในทุกระดับตั้งแต่ระดับเกษตรกรนักส่งเสริมนักธุรกิจการเกษตร นะ ฝ่าย policy makers ตรงนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องของระบบใหญ่ทีเดียวค่ะ รายละเอียดมีอยู่ในพิมพ์เขียวแล้วนะคะส่วนยุทธศาสตร์ที่สี่เนี่ยเราพูดถึงการบูรณาการภารกิจของหน่วยงานภาครัฐ เนื่องจากสิ่งที่เราวิเคราะห์เราพบช่องว่างว่า แม้ว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะมี นโยบายแล้วก็กรอบภารกิจในเรื่องของการส่งเสริมภาคการเกษตรมานาน แต่ยังขาดส่วนการบูรณาการความร่วมมือที่มีธงมองไปที่ตัวเกษตรกร นะคะนั้นในพิมพ์เขียวนี้เราเขียนไว้ว่าภารกิจของหน่วยงานรัฐเนี่ยคงจะต้องมีตัวชี้วัดความสำเร็จไปอยู่ที่ระดับเกษตรกรระดับผู้ประกอบการระดับพ่อค้าส่งออก อันตรงนี้ก็เขียนรายละเอียดไว้แล้วนะคะนั่นหมายถึงว่าเราคงจะต้องมีการจัดตั้ง Steering Committee ขึ้นมา ที่จะมากำกับดูแลติดตามประเมินผลให้การทำงาน ของหน่วยงานรัฐเนี่ย ทุกส่วนฝ่ายเนี่ยมีเข็มมุ่งเดียวกันนะคะและที่สำคัญยุทธศาสตร์ที่ห้าเนี่ยเรามองเรื่อง การวางแนวปฏิบัติเพราะช่องว่างที่ผ่านมาของการพัฒนาการเกษตรไทยก็คือเรามี แผนแม่บทเยอะเลย แต่ขาดแผนปฏิบัติการ ซึ่งเราเขียนให้เห็นในรูปของ logical framework ใส่เงินทุน ใส่โครงการสนับสนุนไป เราต้องมีกระบวนการทำงานตามแผนปฏิบัติงาน นะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ทั้งในส่วนของเอ่อ เอ่อการยกระดับผลผลิตที่เป็นสินค้าเกษตร มีการพัฒนามาตรฐานสินค้า มีการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เพิ่มมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตร อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ นั่นหมายถึงว่าเรามองในทุกระดับทั้งผลลัพธ์ผลกระทบเลย ทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็น พิมพ์เขียวของแนวทางการปฏิรูปเกษตรไทย ที่เราเสนอไว้ที่สปช.ซึ่งคิดว่าท่านคณะอนุกรรมการก็พอใจ แล้วก็จะ ไปกำหนดไว้ในสาระของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็ฝากท่านผู้มีเกียรติลองติดตาม ส่วนความคืบหน้าเป็นอย่างไร และสถาบันวิชาการด้านสหกรณ์เนี่ยจะ ก้าวเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างไร ก็ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติติดตามนะคะ มีความคืบหน้าก็จะมาเรียนให้ทราบในตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ